หลังจากฝรั่งเศสปราชัยไปในเดือนมิถุนายน คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ นักวางแผนยุทธวิธีของอังกฤษจึงต้องคำนึงถึงแผนการต่างๆและยึดเอาแผนป้องกันประเทศของตนเป็นแผนที่มีความสำคัญเป็นอันดับแรก ความสำคัญอันดับที่สองก็คือ อังกฤษจะต้องรักษาสถานภาพของตนในตะวันออกกลางให้มีความปลอดภัย ความสำคัญอันดับที่สามก็คือหาทางทำสงครามกับกลุ่มอักษะให้เด็ดขาด ในตอนแรกๆหลังจากฝรั่งเศสปราชัยแล้ว อังกฤษตั้งความหวังไว้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นว่าเยอรมนีจะหันไปทำสงครามกับสหภาพโซเวียต ที่อังกฤษหวังไว้มากก็คือถ้าหากญี่ปุ่นทำสงครามกับอังกฤษสหรัฐอเมริกาคงจะร่วมมือกับอังกฤษป้องกันสิงคโปร์ซึ่งเป็นการช่วยคุ้มกันทั้งฟิลิปปินส์ของสหรัฐอเมริการวมทั้งยังเป็นการป้องกันพม่าและอินเดียของอังกฤษด้วย สำหรับทางฝ่ายสหรัฐอเมริกาตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เป็นต้นมา ขณะที่ปรึกษาของประธานาธิบดีรูสเวลต์วางแผนยุทธวิธีไว้ว่าให้ยึดยุโรปก่อน หลักการนี้มีว่าถ้าหากสหรัฐอเมริกาต้องทำสงครามพร้อมๆกันกับเยอรมนี อิตาลี และญี่ปุ่นแล้ว ปฏิบัติการรบในบริเวณแปซิฟิกจะเป็นเพียงการรบเพื่อป้องกันตนเองโดยรักษาเส้นทาง阿拉สกา ฮาวาย ปานามาไว้ ในขณะเดียวกันปฏิบัติการรบที่สหรัฐอเมริกา ถือว่ามีความสำคัญมากคือการบุกยุโรป ดังนั้นข้อเสนอของอังกฤษที่ให้ปฏิบัติการรบในแปซิฟิกก่อนจึงถูกสหรัฐอเมริกาปฏิเสธ ทั้งนี้สหรัฐอเมริกามีเหตุผลสำคัญคือถ้าอังกฤษปราชัยไปก่อนแล้วจะไม่มีทางเอาชนะเยอรมนีได้ การประชุมลับที่กรุงวอชิงตันในช่วงต้นปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด สหรัฐอเมริกา สรุปแผนยุทธวิธีดังกล่าวแล้วแจ้งไปให้คณะนายทหารอังกฤษทราบ ทั้งๆที่อังกฤษได้ขอร้องให้สหรัฐอเมริกาป้องกันสิงคโปร์ แต่สหรัฐอเมริกาหาได้คำนึงถึงไม่ หลังจากที่เยอรมนีปราบปรามประเทศในกลุ่มบอลข่านจนเรียบร้อยแล้วรวมทั้งได้พิชิตไซเรนิกากลับคืนมาให้อิตาลีแล้วเริ่มบุกรัสเซียและยูเครน ความกังวลใจของอังกฤษในเรื่องการรักษาความปลอดภัยในบริเวณคลองสุเอซและบริเวณตะวันออกกลาง ทำให้อังกฤษเปลี่ยนความวิตกเรื่องการป้องกันสิงคโปร์กลายเป็นความห่วงใยในแอฟริกาเหนือแทน แต่เมื่อเชอร์ชิลนายกรัฐมนตรีของอังกฤษเดินทางไปประชุมกับประธานาธิบดีรูสเวลต์ของสหรัฐอเมริกาบนเรือรบนอกฝั่งอาร์เยนเตียของเกาะนิวฟันแลนด์ในเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด เชอร์ชิลพบว่า รูสเวลต์ไม่เห็นความสำคัญของการยกพลขึ้นบกที่แอฟริกาเหนือมากกว่าการใช้หลักยุโรปก่อน ทำให้การประชุมครั้งนั้นไม่เกิดผลตามที่เชอร์ชิลต้องการมีการประกาศใช้กฎบัตรแอตแลนติกเมื่อผู้นำทั้งสองเสร็จสิ้นการประชุมแล้ว กฎบัตรแอตแลนติกอย่างน้อยที่สุดมีประโยชน์ในช่วงเวลาสั้นๆสำหรับนำมาเป็นเครื่องมือหลบหลีกความต้องการของรัสเซีย ขณะที่นายแอนโทนี อีเดนรัฐมนตรีต่างประเทศของอังกฤษ เดินทางไปเยือนกรุงมอสโกในช่วงครึ่งหลังของเดือนธันวาคมคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด เพื่อศึกษาดูว่าเป้าหมายในการทำสงครามของอังกฤษกับสหภาพโซเวียตมีความสอดคล้องกันหรือไม่ สตาลินยืนยันให้มีการรับรองชายแดนสหภาพโซเวียต ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ขณะนั้นชายแดนของโซเวียตรวมเอาโปแลนด์ตะวันออกและบางส่วนของโปแลนด์ดินแดนของประเทศต่างๆในทะเลบอลติกดินแดนของเบสซาเรเบียและบูโกโนวีนาตอนเหนือซึ่งทั้งหมดโซเวียต ได้มาขณะที่เป็นมิตรกับเยอรมนีนอกจากนั้นสตาลินยังเสนอให้มีการจัดเขตแดนของประเทศต่างๆในยุโรปจนกระทั่งถึงชายแดนของประเทศฝรั่งเศสเสียใหม่ แต่เชอร์ชิลหลบหลีกการเรียกร้องของสหภาพโซเวียตไปได้โดยอาศัยกฎบัตรแอตแลนติกและนำความเห็นของสหรัฐมาอ้าง เมื่อญี่ปุ่นเข้าสู่สงครามประกาศความเป็นปรปักษ์กับสหรัฐอเมริกาและอังกฤษแล้ว อังกฤษกับสหรัฐอเมริกา จึงหันหน้ามาปรึกษากันโดยจัดการประชุมระหว่างกัน มีชื่อว่าการประชุมอาคาเดีย การประชุมคราวนี้รูสเวลต์กับเชอร์ชิล พร้อมกับคณะที่ปรึกษาทั้งสองฝ่ายเปิดประชุมกันที่กรุงวอชิงตันดีซีในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด การประชุมคราวนี้ไม่เพียงเน้นให้อังกฤษทราบว่าสหรัฐอเมริกา ยังคงรักษานโยบายยุโรปก่อนต่อไป หากยังเพิ่มแผนการรบขึ้นมาอีกสองแผนการด้วยกันคือ แผนการรบที่เรียกชื่อเป็นรหัสว่า Sledgehammer แผนการนี้เป็นแผนการสร้างกำลังกองทัพขึ้นมาในอังกฤษเพื่อบุกฝรั่งเศสและอีกแผนหนึ่งมีชื่อเป็นรหัสว่าซูเปอร์ยิมนาสแผนหลังนี้เป็นแผนการร่วมรบระหว่างอังกฤษกับสหรัฐอเมริกา โดยให้อังกฤษยกพลขึ้นบกทางด้านหลังของกองทัพเยอรมนีในลิเบียให้สหรัฐอเมริกายกพลขึ้นใกล้ๆคาซาบลังกาบนฝั่งทะเลแอตแลนติกของโมร็อกโกนอกนั้นที่ประชุมยังได้จัดตั้งกองบัญชาการสูงสุดร่วมกันขึ้น โดยกำหนดให้กองบัญชาการสูงสุดของอังกฤษ จะต้องติดต่อกับกองบัญชาการสูงสุดร่วมกันตลอดเวลาโดยผ่านทางผู้แทนของอังกฤษในกรุงวอชิงตัน ทั้งนี้เพื่อให้ทั้งสองฝ่ายทราบถึงปัญหาต่างๆของการทำสงครามได้ตรงกัน ในวันที่ หนึ่ง มกราคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ที่ประชุมอาคาเดียมีการลงนามในสัญญาร่วมกันทำสงครามต่อสู้กับฝ่ายอักษะ ระหว่างสหรัฐอเมริกากับอังกฤษ ต่อมาไม่นานพันธมิตรเกิดความไม่แน่ใจการตัดสินใจของการประชุมอาคาเดียเรื่องแผนการรบเป็นการตัดสินใจถูกต้องหรือไม่ เชอร์ชิลเริ่มกังวลและคิดว่าจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้กำลังใจต่อสตาลินซึ่งได้รับผลประโยชน์จากแผนรบซูเปอร์ยิมนาสเพียงเล็กน้อยยิ่งกว่านั้นปัญหาเรื่องการลำเลียงยุทธปัจจัยจากอังกฤษไปให้โซเวียต อาจถูกเยอรมนีตัดขาดเพราะเยอรมนีเคลื่อนกองเรือมาอย่างเส้นทางในมหาสมุทรอาร์กติกแล้ว ดังนั้นในวันที่ สอง มีนาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง เชอร์ชิลจึงเสนอต่อรูสเวลต์ว่า เมื่อสงครามสิ้นสุดแล้ว ควรเห็นด้วยกับข้อเรียกร้องของสตาลิน ในปัญหาการรับรองชายแดนของโซเวียต โดยไม่ต้องคำนึงถึงกฎบัตรแอตแลนติกที่ทำไว้กับอังกฤษ รูสเวลต์ถึงแม้จะปฏิเสธไม่ยอมเห็นด้วยกับข้อเรียกร้องของสตาลิน แต่มีความรู้สึกคล้ายกับเชอร์ชิลว่า สหภาพโซเวียตมีภาระหนักอย่างยิ่งในการทำสงครามต่อสู้กับเยอรมัน เมื่อพิจารณาถึงประเด็นนี้ รูสเวลต์จึงขอฟังความคิดเห็นจากกองบัญชาการสูงสุดร่วมกัน ในปัญหาการเปลี่ยนแปลงแผนการรบ โดยสมมติว่าเกิดความจำเป็นอย่างไม่คาดคิดจนกระทั่งต้องเสริมกำลังป้องกันอินเดีย ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์ เพื่อต่อสู้กับญี่ปุ่น และเมื่อฐานะของอังกฤษในแอฟริกาเหนือเสื่อมลงมาตั้งแต่มกราคมคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง เป็นต้นมา หลังจากลังเลอยู่พักหนึ่ง ในที่สุด รูสเวลต์ส่งนายฮาร์รี่ฮอปกินกับผู้บัญชาการทหารสูงสุด นายพลยอร์ชซิมาเชล ไปยังกรุงลอนดอน เพื่อเสนอยกเลิกแผนรบซูเปอร์ยิมนาสแล้วใช้แผนรบโบเลโล ซึ่งเป็นแผนชุมนุมกองทัพไว้ในอังกฤษสำหรับยกพลขึ้นยุโรปในตอนฤดูใบไม้ร่วง และแผนรบราวอัพ ซึ่งเป็นแผนบุกฝรั่งเศส โดยใช้ทหาร สามสิบ กองพล กับทหารอังกฤษ สิบแปด กองพล โดยเริ่มปฏิบัติการในเดือนเมษายน คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม อังกฤษเห็นด้วยกับการเปลี่ยนแปลงแผนรบนี้ แต่ยังสงสัยในแง่ของการปฏิบัติ ว่าจะเริ่มแผนได้ตามเวลาที่กำหนดได้หรือไม่ หลังจากนั้นอังกฤษจะทำสัญญาพันธมิตรระหว่างอังกฤษโซเวียตเป็นเวลา ยี่สิบ ปี ลงนามกันในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง แต่เชอร์ชิลเตือนนายโมโลตอฟว่าอย่าหวังว่าจะเกิดมีแนวรบด้านที่สองในยุโรปในเวลาอันใกล้นี้ แต่ถึงกระนั้นนายโมโลตอฟรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียมีความสนใจในแผนการรบของอังกฤษและสหรัฐที่ได้กำหนดไว้ เชอร์ชิลเดินทางไปพบกับรูสเวลต์อีกครั้งในช่วงปลายเดือนมิถุนายน คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง โดยเสนอให้สหรัฐอเมริกาหันมาทบทวนและขยายแผนรบซูเปอร์ยิมนาสเพื่อใช้แทนแผนโบเลโล แต่คณะเสนาธิการผสมสหรัฐอเมริกาปฏิเสธ โดยยึดถือแผนการรบโบเลโลต่อไป เชอร์ชิลจึงเสนอความเห็นของตนอีกครั้ง โดยเขียนจดหมายลงวันที่ แปด กรกฎาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ไปยังรูสเวลต์ ซึ่งสรุปใจความได้ว่าให้รูสเวลต์พิจารณาถึงการนำเอาแผนซูเปอร์ยิมนาสมาใช้ใหม่ ขณะนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆ ทั้งในแนวรบด้านแอฟริกาเหนือ และบริเวณแปซิฟิกมีน้ำหนักมากพอที่จะสนับสนุนข้อเรียกร้องของเชอร์ชิล อย่างไรก็ดี คณะเสนาธิการผสมบางคนของสหรัฐอเมริกา มีความเห็นว่าอังกฤษไม่เต็มใจที่จะเสี่ยงทำสงครามกับเยอรมนีในยุโรป และเริ่มสงสัยหลักการยุโรปก่อน นายพลมาเชลเอง ซึ่งเป็นผู้สนับสนุนหลักการยุโรปก่อนมาตั้งแต่ต้น แต่แล้วในวันที่ สิบ กรกฎาคม นายพลมาเชลร่วมกับผู้บัญชาการทหารเรือสหรัฐอเมริกา นายพลเรือเออร์เนสต์เจคิง เขียนจดหมายถึงประธานาธิบดีรูสเวลต์ใจความว่า เมื่อไม่สามารถยึดแผนโบเลโลได้ ก็ควรหันไปทำสงครามกับญี่ปุ่นก่อน แต่รูสเวลต์ยังคงมั่นในหลักการเดิม คือต้องปราบเยอรมนีก่อน ดังนั้นจึงส่งนายพลมาแชล นายพลเรือคิง พร้อมกับฮอฟกินไปลอนดอน เพื่อทำการเจรจาหารือกันอีกครั้ง ผลจากการเจรจากับอังกฤษในระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบห้า กรกฎาคม สิ้นสุดลงโดยผู้แทนของสหรัฐอเมริกาต้องยอมรับตามข้อเรียกร้องของอังกฤษ ที่ต้องการให้เปิดฉากการรบที่แอฟริกาเหนือก่อน แผนการบุกแอฟริกาเหนือจึงเริ่มขึ้น โดยใช้ชื่อว่าแผนปฏิบัติการทอร์ช และจะลงมือปฏิบัติในฤดูใบไม้ร่วงที่จะถึง วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง เชอร์ชิลบอกกับสตาลินว่า การขนยุทธปัจจัยไปให้โซเวียต ซึ่งต้องขนไปทางเรือต้องพักไว้ก่อน เพราะกองเรือรบเยอรมนีออกปฏิบัติการอยู่ตามบริเวณเส้นทางเดินเรือในมหาสมุทรอาร์กติก และได้บอกกับสตาลินอีกครั้งหนึ่งว่า จะไม่มีแนวรบด้านที่สองในยุโรปก่อนถึงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม เรื่องนี้ทำให้เชอร์ชิลลำบากใจ กลางเดือนสิงหาคมคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง เมื่อเชอร์ชิลเดินทางไปมอสโก เพื่อแจ้งเรื่องการเปลี่ยนแปลงแผนการรบให้สตาลินทราบ สตาลินคัดค้านที่อังกฤษไม่ปฏิบัติตามแผนการโบเลโล แต่ในที่สุดก็จำยอม เพราะอังกฤษมีเหตุผลทางทหารต้องปฏิบัติการตามแผนทอสก่อน เพื่อเป็นการเอาใจโซเวียตที่ไม่มีโอกาสได้ยุทธปัจจัยจากอังกฤษ และยังไม่มีแนวรบด้านที่สองในยุโรป เชอร์ชิลจึงเสนอสตาลินว่า อังกฤษจะเพิ่มการทิ้งระเบิดในเยอรมนีให้รุนแรงยิ่งขึ้น จะส่งกองทหารอังกฤษไปช่วยรบในแนวรบด้านใต้ของโซเวียต อังกฤษจะให้ทหารของตนร่วมกับทหารโซเวียต ออกไปปฏิบัติการรบในทางเหนือของนอร์เวย์ ข้อเสนอของอังกฤษดังกล่าว บางเรื่องไม่สามารถปฏิบัติได้ การขนส่งยุทธปัจจัยไปให้โซเวียตโดยทางเรือ ตามเส้นทางในมหาสมุทรอาร์กติกในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ทำได้เพียงสองครั้ง แต่ในที่สุดอังกฤษสามารถขนยุทธปัจจัยไปให้โซเวียตได้สะดวก โดยส่งผ่านทางอิหร่าน สตาลินยังคงเรียกร้องให้สหรัฐอเมริกาอังกฤษเปิดแนวรบด้านที่สองในยุโรปต่อไป ตัวนายพลมาเชลเองก็ต้องการเปิดแนวรบด้านดังกล่าวในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม แต่อย่างไรก็ดีภายหลังเริ่มปฏิบัติการชอตในต้นเดือนพฤศจิกายนคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ทั้งเชอร์ชิลและรูสเวลต์คิดว่าเมื่อปฏิบัติการทอร์ชยุติแล้ว การเปิดแนวรบครั้งใหญ่เป็นแนวรบด้านที่สองในยุโรป ควรบุกจากแอฟริกาเหนือ ข้ามทะเลเมดิเตอร์เรเนียนไปมากกว่าจะบุกจากอังกฤษ ข้ามช่องแคบไปยังฝรั่งเศส ในแนวรบด้านทะเลทรายตะวันตก วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด กองทัพที่ แปด ของอังกฤษ ภายใต้การบังคับบัญชาของนายพลเซอร์แอนเลน คันนิงแฮม ซึ่งมีนายพลเซอร์คลอส ออซิกแลกเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดในตะวันออกแทนวาเวล กำลังเข้าโจมตีกองทัพรถถังของนายพลรอมเมลอย่างรุนแรง ถึงแม้ว่ากองทัพที่ แปด ของนายพลคันนิงแฮม มีจำนวนรถถังมากกว่าของรอมเมลถึง สองต่อหนึ่ง และมีเครื่องบินสนับสนุนมากกว่าถึง สี่ต่อหนึ่ง แต่รถถังบางคันของรอมเมลติดปืนขนาดใหญ่กว่า และทุกคันออกทำการรบอย่างเชี่ยวชาญ ทำให้การบุกของอังกฤษไม่เกิดผล วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน นายพลนิวแมทธิวเอนเข้ามารับตำแหน่งผู้บัญชาการกองทัพที่ แปด แทนนายพลคันนิงแฮม เป็นเวลาเดียวกันกับอังกฤษกำลังนำรถถังมาเสริมเพื่อให้มีจำนวนมากยิ่งขึ้น หลังจากนั้นต่อมากองทัพของนายพลริชชี่ทำการกดดันกองทัพรอมเมลอย่างหนักตลอด สอง สัปดาห์ รอมเมลจึงจำใจต้องถอดกองทัพออกจากเซเลนิกาเข้าไปยังอเกบาเดียที่นั่นเอง รอมเมลแอบเสริมสร้างกองทัพของตนให้เข้มแข็งยิ่งขึ้นเพื่อเตรียมผลักดันกองทัพอังกฤษให้ถอยออกไป อังกฤษเข้าใจว่ากองทัพของรอมเมลยังอยู่ในสภาพพิการเพราะถูกโจมตียับเยินเมื่อครั้งก่อน แต่ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง รอมเมลเริ่มบุกเข้าโจมตีกองทัพที่ แปด ของอังกฤษอยู่หลายครั้งจนกระทั่งกองทัพของอังกฤษต้องถอยหนีไปยังแนวป้องกันกาซาลาทางตะวันตกของป้อมปืนโทรบุกในขณะที่กองทัพของทั้งสองฝ่ายรีบเร่งเสริมกำลังรบของตนอยู่นั้นนายพลออชินเล็กต้องการให้กองทัพอังกฤษอยู่เฉยๆจนกว่ากองทัพของนายพลลิชชี่จะมีกำลังเหนือกว่ากองทัพของลอมเมลจนลอมเมลไม่สามารถเอาชนะได้แต่ในเดือนพฤษภาคมเชอร์ชิลให้นายพลออชินเล็กให้สั่งกองทัพภายใต้บังคับบัญชาของตน คือกองทัพของนายพลลิชชี่เข้าโจมตีกองทัพเยอรมนี แต่คำสั่งที่ให้โจมตีกองทัพของรอมเมลครั้งนี้ กลับถูกรอมเมลโจมตีตัดหน้าก่อนในตอนกลางคืนของระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม รอมเมล นำกองทัพของตนห้ากองพล เคลื่อนที่มายังปีกซ้ายกองทัพของนายพลลิชชี่ปล่อยให้ทหารอีกสี่กองพลเฝ้าแนวป้องกันกาลาซา การบุกเข้าโจมตีครั้งแรกของกองทัพรอมเมล สามารถทำลายรถถังของอังกฤษตรงจุดที่อ่อนแอที่สุดได้จำนวนหนึ่งแต่ไม่สามารถตีฝ่าเข้าไปถึงชายฝั่งทะเลที่อยู่ข้างหลังของแนวกาลาซาได้นอกจากนั้นรอมเมลตกใจเพราะเห็นว่าบัดนี้กองทัพที่แปดของอังกฤษ มีรถถังแกรนแบบใหม่ที่ผลิตจากสหรัฐอเมริกา ติดปืนใหญ่ขนาด เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตรออกมาทำการรบ ดังนั้นการปะทะกันอย่างดุเดือดเพียงวันเดียว รอมเมล สูญเสียรถถังไปหนึ่งในสามของจำนวนรถถังทั้งหมด ในเวลาต่อมารอมเมลบุกเข้าโจมตีกองทัพที่แปดของริชชี่อีกแต่ก็ไม่สามารถฝ่าเข้าไปถึงฝั่งทะเลได้ วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมรอมเมลจึงตัดสินใจเป็นฝ่ายตั้งรับแทนที่จะเป็นฝ่ายบุก แนวตั้งรับแนวใหม่ของรอมเมลเรียกว่าแนวคอร์ดอน เป็นแนวรบโล่งเตียนและเต็มไปด้วยอันตรายวันแรกของเดือนมิถุนายนกองกำลังของอังกฤษทั้งภาคพื้นดินและทางอากาศกระหน่ำโจมตีแนวตั้งรับแห่งนี้ของรอมเมลตลอดทั้งวัน โดยหวังว่ากองทัพรถถังของรอมเมลจะถูกตัดขาดออกจากกองทหารเยอรมันในแนวกาลาซา กองทัพรถถังของรอมเมลในแนวรบแห่งใหม่จึงถูกอังกฤษโจมตีรุนแรง แต่รถถังของอังกฤษที่บุกเข้ามาโจมตีแนวคอร์ดอนบุกเข้ามาเป็นกลุ่มเล็กๆจึงถูกรถถังของเยอรมนีตีโต้กลับไปพร้อมกับการสูญเสียอย่างหนัก ขณะเดียวกัน ลอมเมลสร้างความปลอดภัยให้กับส่วนหลังของกองทัพของตนกับเส้นทางลำเลียงปัจจัย โดยการสกัดกั้นรถถังของอังกฤษ ไว้ที่ไซไดมุฟตาและที่บีอาร์กีฟตรงนั้นกองทัพของลอมเมลทำลายล้างกองพลที่หนึ่งของทหารฝรั่งเศสเสรีทั้งกองทัพในวันที่ สิบ มิถุนายน ทหารฝรั่งเศสที่ยังเหลืออยู่อาศัยความมืดถอยหนีไปสู่ที่ปลอดภัย